แล้วกูก็ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่าทำเป็นคิดสนิทสนมมึงเป็นแค่เด็กไอตัวกระเปียมึงกลับไปเรียนให้ผ่านประถมถ้าใจมึงคิดตะขิดตะขวงมึงควรจะโดนหักค่าขนมถ้าใจมึงคิดจะกุมมึงเห็นมึงควรหมั่นเพียรให้พึงประสงค์95กูคลิกแคลกกูเดินแบบซิกแซกมึงโดนกู bitch slap และนี่คือ diss track
บอกให้มึงหุบปากไอ้พวกที่มันพูดไม่เคยคิดเดี๋ยวมึงโดนพวกกูตบปากนั่นมึงไม่ได้กันกระสุนพวกมึงก็จะหยุดกลางลำหลังมึงก็สักทำเป็นการกูเลยเตือนให้มึงอยู่ห่างบอกให้มึงอยู่ห่างบอกให้มึงหุบบอกให้มึงหุบเอาเรื่องกูไปพูดกันสนุกพูดกันสนุกพวกมึงสนุกอ่ะแล้วเมื่อไหร่ที่พวกมึงจะหยุดอ่ะพวกมึงจะหยุดอยู่ไม่เป็นสุขอ่ะล้มลุกคลุกคลานอยู่ในแบงคอกซิตี้จะว่าความสามารถสุวิวิ่งไม่ได้มาเนี่ยจะปากัดทีบก็ต้องไปต่อพวกกูไม่ใช่ไอ้ลูกหมาที่มันใจฟอแล้วกูไม่สนคำใครที่มันเคยบอกมีแต่ที่แต่กูไม่คิดที่จะฟังหรอกเอาจริงแล้วมึงจะต่างอะไรกับกูบอกว่าอยากจะเป็นอย่างกูเป็นอย่างงี้ทำไมไม่ทำได้แค่พูดแล้วก็ชี้เอาแต่คิดว่ามึงเจ๊มึงก็เจ๊มึงก็เจ๊ดูผิดดูผิดพวกแม่งที่ดูผิดพวกกูอยู่ up on the top มึงอยู่ตรงไหนมึงควรจะดูดิมุดดิมุดดิมึงกลับไปอยู่ในรูดินี่มันไม่ใช่ที่ของมึงมึงกลับไปไหนพวกมึงก็ไปดิเป็นของกูและกูก็หมดอย่ามาตัดสินกูก็เป็นของกระจกมึงพวกเสียแซ่พวกขี้กระจกเอาง่ายสุดท้ายมึงก็มึงลอยกูเลยไม่ฟังกูเลยไม่ฟังชีวิตที่เหลือเอาไปลงพนันโถไอ้กระจอกงอกง่อยเป็นอะไรนักหนามึงกลับไปลาบก้อยไปไปลาบก้อยไปไอ้กระจอกงอกง่อย skill ยังแค่ลูกหมาแต่ว่ามึงได้ซอยฮัดมึงได้ซอยได้ได้ไงได้ได้ไงมึงรับจากกระดกกระจิบอะ still fly มึงรับได้ไงอยู่ไปมึงก็บอกละสิทธิ์จะให้กูสู้อีกสักกี่ครั้งมึงก็ต้องแพ้ไปตามระบอบเพราะมึงกับกูมันคนละชั้นมันแค่ไอ้ตัวประกอบ